ประธานสโมสรลำพูนออกมาชี้แจงแล้ว หลังตกเป็นข่าว ยันสโมสรต้องเดินหน้าต่อไป หลังจากที่เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส.ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ และตำรวจภาค ห้า บุกตรวจยึดทรัพย์ นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจค้นและยึดทรัพย์กลุ่มเป้าหมายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยหนึ่งในผู้ต้องหาคือบอสตาน พงศิริ ถาราชวงศ์ศึก ประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ล่าสุด บอสตัน พงศิริ ถาราชวงศ์ศึก ประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางเพจทางการของสโมสรว่า ผมไม่อยากชี้แจง เนื่องจากได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว แต่เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าว มีผลกระทบต่อสโมสร จึงขอชี้แจงว่า ผมไม่ได้ถูกออกหมายจับเพราะเป็นผู้ค้าหรือผู้บงการ หรือร่วมขบวนการยาเสพติดใดๆอย่างที่เป็นข่าว ผมทราบจากวันที่ไปมอบตัวที่ ดี เอส ไอ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ว่าคดีนี้เริ่มจากคนที่ผมรู้จักคนหนึ่ง ถูกจับกุมในงานปาร์ตี้ยาอีหกเม็ดที่จังหวัดเชียงรายรวม ยี่สิบสอง คน ทุกคนถูกต้องข้อหาจำหน่ายยาอีดังกล่าว และหนึ่งในนั้นมีคนที่ผมรู้จัก โดยบุคคลนั้นมีเงินทุนหมุนเวียนในภาพรวมมาก จึงเป็นที่สนใจ และผมเคยมีธุรกิจทางการเงินกับคนดังกล่าว ผมจึงถูกออกหมายจับในข้อหาสมคบกับเขา ผมเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตนเอง และกระบวนการยุติธรรม เมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับ ผมได้เข้ามอบตัวกับ ดี เอส ไอ ในทันที ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ และได้รับการประกันตัวมา ไม่เคยหลบหนีไปไหน ไม่ได้ถ่ายเทโอนย้ายทรัพย์สินแต่อย่างใด มั่นใจว่าชี้แจงได้ รายละเอียดผมได้ชี้แจงกับพนักงานสอบสวนแล้ว ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้สโมสร สโมสรมีผู้สนับสนุน และหุ้นส่วนหลายคนช่วยกัน เพื่อทำในสิ่งที่เรารัก สโมสรยังเดินต่อไป ผมต้องพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรม ขอบคุณครับ